สรุปการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ทอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ บี System โดยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจะลงพื้นที่เพื่อสำรวจภาวะการผลิตพืชของแต่ละตำบลที่รับผิดชอบ และสำรวจสถานการณ์น้ำเพื่อแนะนำเกษตรกรในการวางแผนการปลูกพืช นอกจากนี้ได้ลงพื้นที่เพื่อรับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร และการจัดทำเวทีประชาคมข้อมูลให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร สำรวจการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืชต่างๆ รวมถึงการแก้ปัญหาและแนวทางป้องกันการระบาด ด้วยการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ให้ผลิตพืชอย่างมีคุณภาพ และได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนและติดตามการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรต่างๆ และติดตามการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ต่างๆ การดำเนินงานตามโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การดำเนินงานตามโครงการของกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร การจัดเวทีชุมชนการยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชนจากระดับปานกลางเป็นระดับดี การประชุมคณะอนุกรรมการอำเภอที่แต่งตั้งโดยคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัด การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน การจัดอบรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง การจัดกระบวนการเรียนรู้ในโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร และการจัดอบรมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนด้านการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรแปรรูป การดำเนินงานตามโครงการของกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต การจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ไตรมาสที่สาม การประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงาน คณะกรรมการเครือข่ายสพก และแปลงใหญ่ระดับอำเภอจำนวน สี่ ครั้ง การดำเนินงานตามโครงการของกลุ่มงานอารักขาพืช การจัดเวทีถ่ายทอดความรู้และพัฒนาศักยภาพเกษตรกร พื้นที่นำร่องกลุ่มเดิม ตามโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร การวิเคราะห์ชุมชนถ่ายทอดองค์ความรู้ การสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การจัดเวทีชุมชนส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยแก่สมาชิก สดปช และการจัดเวทีพัฒนาสมาชิกเพื่อยกระดับ สจช การดำเนินงานตามโครงการของกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ การประชุมคณะกรรมการเครือข่าย สภกระดับอำเภอจำนวน สี่ ครั้ง การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือ ฟิลด์เดย์ และการจัดอบรมเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ